สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไปดรีมเวิลด์กัน
ค่ะค่ะไม่ได้ก็ค่ะจะแย่นะน้อง เอ้ ก็โทรแบบ
กระเป๋าดูมีแต่ของจำเป็นนะวันนี้
แว่นดูเครื่องสำอางคือไม่มีโอ้ยแต่ คืองงว่าไม่เอาเครื่องสำอางมาแต่เอาขนตาไปทำไม
เพื่อไง
น่าจะหยิบผิด
อ๋อเหรอ
เออมี เวลาไม่อยากฝากใคร
ก็คือใส่ทั้งวัน
คนไทยใส่ทั้งวัน เป็นภาษามือนะคะแล้วก็
ใส่ทั้งวัน
มีที่หนักขนตาเพราะวันนี้แบบเบสติดเธอใส่ขนตาไหมวันนี้
ไม่ยังไม่ได้ทำไม่ได้ติด
เออฉันว่าน่ารักแบบนี้กำลังดี
โอ้ พี่แทชอบคนมาแต่งหน้าอ่อน
ใช่ไหมก็มันน่ารักอ่ะ
อ่ะหนูไม่แก่
เบรกค่ะ
เอ้ยนึกว่าฟ้าแลบ
จริงเล็บเดี๋ยวโดน
อาอยู่สตาร์บัคกันแล้วนะคะสั่งอาหารกันฉันจะได้
ตัดลงด้วยนะ
สัญญา
เออ
อันนี้สัญญาแล้วเมื่อก่อนมันดูไม่มีอะไรอ่ะมันดูอัดไม่ครบอ่ะ
ครึ่งหนึ่งอ่ะอ่ะครึ่งวันอ่ะ
เออมันก็หายไปเลยแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเลยลงทวิตเตอร์บางอันเนี่ยที่มันมีร้านนวดมีตอนพูดถึงเรื่องซิมอ่ะแล้วคนดูเยอะอ่ะ แล้วมีแฟนคลับบอกว่าขอซื้อคลิปในโทรศัพท์หมดเลย ฉันจะเล่นบ้านหิมะให้มันนานๆเลยล่ะ แต่ไม่ใส่ขนตาก็โอเคป่ะ
กูว่าใส่ขนตาอาจจะแบบเต็มไป เกินวัย
เกินไป
เออว่า
ถ่ายให้หน่อย
เมคอัพอ่ะ
อันนี้คนถ่ายแต่งหน้าเต็มมากอ่ะ
เบาๆนะคะวันเนี้ย
ดูดิ
ตื่นมาแต่งตั้งแต่ตีสี่
อันนี้ไปที่เดียวกันปะ ไม่ฉันฉันติดฟิล์มกัน
กัน
ติดขนตาไหม
ไม่ติด
ค่ะแล้วก็บนรถตู้แล้ว
รถตู้อะนะคือสเปค ทรงผมนอนเนี่ยเซ็ตยังไงนะ
วันนี้วันนี้ยกปะยกโคนปะ
อันนี้ทำปะ
โดนโดนลม
คือคือมาอย่างนี้เลยเหรอ
ธรรมชาติเหรอ อันนี้จริงวะ มืดมากฉันมองอะไรไม่เห็น แต่ฉันกดอะไรจริงๆนะ
ไม่เห็นอะ
เศร้าอ่ะโทรศัพท์ฉันมันฟิล์มตามแบบนี้เลยเหรอ
อันนี้ต้องอันนี้ต้องพูดอะไร
ได้หมดเลยเพราะว่าถ่ายแต่เช้าแล้ว พี่เชแต่งเป็นอะไรอย่างนี้ดิ
แต่งเป็นหมาป่าเดียวดายนะคะ
เลยไม่มีหูนะไม่มีเขี้ยวด้วยเพราะว่าเบลเต้นกาโวไงล่ะ นี่
happy อยู่
อืมเห็นยัง
เห็นขึ้นมานิดนึง
ก็ไม่ แล้วกล้องฉันฟิล์มดำปะ
แล้วมองไม่เห็น
นะคะกลุ่มเรา จะหาง่ายๆในการมีหน้าม้าผมดำ แต่เหมือนอันนี้มากกว่าคาวบอยในอันนี้ Toy Story อ่ะพบกับรายการ Story ชีเคนะคะกลับมาแล้วนะคะกับวิ่งวิ่งสู้ฟัด
เราเที่ยวอะ
วิ่งสู้ฟัด อี พี ล่าสุดของเราก็จะมาแล้วเป็นใครสายป่านหรือว่าทับทิมหรือว่า
ฉันเป็นยิปโซ
อุ้ย
เธอเป็นใครเหรอ
สายป่าน
สายป่านเหรอ
สตรอเบอรี่ชีเค้กเคยดูปะเอ้ยเจมสัน
จำชื่อไม่ได้ยิปโซ
ไอ้นี่จะเป็นเจมสัน
เธอเป็นเจมสันหรือเปล่า
เป็นเจมสันเนาะ
ถอยมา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 
การนั้นที่ฉันดูที่เขามาหาเหรียญกันในดรีมเวิลด์ป่ะ
กูได้น้องเน่ไปพิธีกรเอง เป็นพิธีกรค่ะเป็นพิธีกร
เขาที่เขามาหาเหรียญกันในดรีมเวิลด์ป่ะ
ใช่ที่เขามีเจมสันไงใจเป็นเจมสัน
รู้สึกว่าถึงเราจะมาบ่อยแล้ว ถึงว่าเจ้าของที่นี้ก็จะเป็นที่ของเราอยู่แล้วแต่เราก็สนุก
อ่า
happy เสมอเพราะว่าเราเป็น ซี อี โอ ไง ซี อี โอ เราจะต้องมีพลังบวกแม้จะมาบ่อย
จะต้องคอยคุมแล้วต้องคอยแบบมองแบบ
ใช่อุ้ยเหนื่อยแล้ว
พอเป็นที่เขาถึงง่ายแต่ก็เขาถึงยาก
ละลานตามากทุกคน
เหมือนดาราปะ
ร่ม
เราต้องอยู่หน้าปะ
เอ้ยพี่ธาราไปไหน
เราอยู่ข้างๆกันไม่ได้เลยไง ดิสนีย์แลนด์ครั้งแรก
เออรู้สึกว่า
ของไทย
รู้สึกโอ้โหตายรู้สึกดีมากเลย
สตรอเบอรี่ชีสเค้กอะ
สตรอเบอรี่เบลเกิด
เบลเบลอยู่ไหน
สตรอเบอรี่มันเกิด หยุดแล้วโพส
พอเราหยุด เออ หน้าเพียงไปอยู่ปะน้อง
หน้าเป๊ะหุ่นเป๊ะ
ว่าให้แฟนคลับถ่ายรูปตรงไหนอ่ะ
เออ
คืออันนั้นอ่ะเป็นเวลาช่วง time ที่พวกแกต้องดูแลเขา
กินข้าวเสร็จคือไปเลยใช่ไหม
ทำกิจกรรมกลุ่มก่อน
อ่า
หลังบ้านหิมะถึงจะไปแยก
อันนี้นะคะก็จะเอ้ยไปถ่ายจุดต่อไปนะคะก็คือบ้านเราเอง
ยักษ์ขมูผีปีศาจยักษ์
จะขมูขี่คืออะไรขอให้ชนะป๊อกกี้นะคะ
แข่งคนเดียว
ชนะดิ รู้ไหมถ่ายมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ไปเล่นเลย
เป็นชาวสวน ไม่เนี่ยจะไปถ้ามีพาเลทจะไปแข่งเต้นกับมาดาม
เอาจริงๆปะถ้าไม่ติดเรื่องแบบน้องกวนน้องกายอยากเล่นอันนี้
ก็ก็เล่นเดี๋ยวฉันจะมาเล่นเล่นปะ
เล่นคือชอบอันเนี้ยแต่เราเรา
เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันนะน้องแบง
เล่นไหมเล่นไหมเล่นเล่นอะไรปะ
ไม่ใช่ตอนนี้ แต่แต่ก็มีคลิปนะ
เอายังยังยังอ่ะ
รู้สึกวุ่นวายอะ ดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกของพวกเรา นี่แลนด์ที่ร้อนมากตอนเนี้ย
ไหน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 
GENAi Entertainment ให้เลยอ่ะให้เลยใช่แหละ นี่แล้วก็อันนี้คือนั่งโต๊ะแต่ละคนโดนแยกโต๊ะนะ คือทุกคนโดนแยกโต๊ะอันนี้คือตอน two shot เป็นไงบ้างสีแดง
ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นี้
ทุกคนก็จะนั่งคนละโต๊ะเป็นความส่วนตัวแล้วก็เช็ค หน้าเช็คตาว่า เฮ้ยหน้าเราโอเคหรือยังจริงๆน้องการใส่หูหูกระต่ายนะแต่ไม่เหมือนเท่าไหร่ไม่เหมือนกระต่ายเลย อ่ะทุกคนก็แต่งตัวต่างกันไป ทำอะไรอยู่คะ
กำลังอิสอิสมาอ้วยค่ะ
ดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกรู้สึกไงอุ้ย
รู้สึกเซอร์ไพรส์ค่ะ ที่นี่เลยมีต้มข่าไก่ด้วยนะคะ อาหารไทยสู่อาหารโลก
โอ้ยยินดีต้อนรับน้องมาก
เราเรามีต้มข่าไก่ในดิสนีย์แลนด์ด้วยนะคะน้อง
แต่ว่าทานเข้าทานเข้าเรานั้น
แล้วก็
ในพี่เชอร์ก็ไม่บอกล่ะจะได้แบบว่าตักน้ำให้เยอะๆอันนี้
ห้ามว่า
อันนี้
ผมไม่ห้ามผมคุณให้ผมให้ทุกคนด้วยกันถ้าน้องไม่พาไปเล่นได้ครบสามเครื่องบอกผม
เป็น ผมจะพาไปเอง
สามเครื่อง
ไม่สี่ไม่เหรอ
นะครับ
สี่อันที่สี่คือแล้วแต่ว่าจะทันไหม
จำลอง เอ้ยเอาน้ำก่อน
เล่นใครไม่เล่นก็ได้แต่แต่ต้องครบสาม
จับกล้องเลยนะ
นะครับ
อันนี้คือพบปะนะคะ
ใช่ค่ะประชุมสัมมนาเจนไองานประชุมสัมมนาสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ
เมื่อกี้ก็มีโต๊ะสัมภาษณ์งานกันแล้ว
ใช่หวังว่าทุกคนจะได้เข้าร่วมงานกับเรานะคะใครที่ไม่ได้ก็ปีหน้าเรายังมีจัดสัมมนา
เขาบางคนเหมือนเรียกเงินเดือนเยอะนะ
ก็อาจจะดูตาม
หน้าตา
หน้าตาบ้างแต่ว่าเออเรียนสายไหนมา
อืมคนดูว่าทุกคนส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรกันมาบ้าง
เออส่วนมากจะประกอบอาชีพเป็นโจรแล้วนะ
อะไรนะเจ้าอะไรนะ
โจรแล้วนะโจรปล้นใจ
เราพี่ถ่ายได้ไหมอ่ะ พี่ถ่ายไปแล้วนะได้ถ่ายได้ไหม ห้ามฟ้อง พี ดี พี เอ หนูนะเราจะไปบ้านหิมะกัน It's time
ฮะ
เอ้ย
เจนไอชิดฝั่งขวาก่อนลูก
หนูเจนซีค่ะ
แล้วทำนี้คอมีน้องชื่ออะไร ยังไม่รู้เลย
เออ สภาพก็เก๋ๆเลยไหม
พี่เห็นรู้สึกไม่ happy เลย
สมอน
ไม่ไหวละ อาจจะยังนะ
สมอนเกิน
ไอ้น้ำมันไอติมหรือเปล่าพี่
ตรงอยู่ด้านหลัง
อ๋ออยู่ด้านล่าง
สมอน
อินโฟกราฟิกไม่เลิศอันเนี้ย
ไม่เอา I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I and I โอ้ยพี่ดูช่วย ช่วยด้วย อุ้ยหัวเรืองแสง
พี่ดูขอคิวแรกเลยทูช็อต มีอะไรจะสั่งเสียปะ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม ไป
แล้วถ่ายตรงนี้ไหม
ยังไง เพื่อนเธอนี่พี่พี่เธอ เอ๊ะ หนาวมาก นี่นะคะอยากเรียนที่ไหนคะตอนนี้คะคุณกิติ
ตอนนี้นะคะเรียนอยู่ที่ลอสแองเจลิสค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ
เหมือนมีคนต้องการสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนี้กันนะคะว่าเขาอยู่กันยังไง
เราเป็นนะคะเป็นยังไงคะอยู่กันยังไงคะที่ลอสลอสแองเจลิส เรียมรถ
คองคองคองไม่พูดภาษาเดียวกับเราชาวบ้านแถวนี้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะกิ ติคะ
I can you speak Thai?
เอ
Oh ทำไมทำไมทำไมลองลองลองยองยองอะไรวะ
อยู่กันที่เมืองหิมะ ยังแข็งเหรอตัวแข็งแล้วทุกคนก็จะผ่อนคลาย
เกิดเชียงรายตื่นมาอากาศแบบนี้เลย
พี่ซันนี่สองครับ พี่กิฟสอง
อันนี้อันนี้ตัวแข็ง พี่ไม่ใช่คนที่นี่ เนี่ยพี่พาอยู่เลยแอมนอตไทย
อายุไทย
ถ่ายได้ไหมคะเนี่ย
เฮ้ย ไอคนทำเป็นไอโฟนเหรอ
I don't want รอแล้ว for Christmas Day is the thing I need ตอนแต่มา I don't wanna go my own more than you could ever ลองเร็วลองให้แม่ Make my wish come true. All I want for Christmas is you หมุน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 รอบตัวเองนึงแล้ว ลื่นนะ Save me from tears
หมุนละหมุนหมุน
I can't I can't ดีเด็กของ
อยู่เกมนี้นะเวดีสิคะเอาแล้ววิ่งมาทำไม
เฮ้ยทำไมได้เที่ยวกับพี่ไผ่ส่วนตัวเหรอ
เออเลย เหมือนคนไม่เคยมาเที่ยว
คนคนไม่เคยมาเที่ยวอ่ะ
วันนี้นะคะรายงานจากข่าวสารนิติอยากจะทราบว่าตอนปรากฏการณ์อย่างนี้คุณรู้สึกยังไง
ตอนนี้ที่โอซาก้าหนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้ติดลบแปดองศา
อุ้ยหิมะตกทั่วโอซาก้าเลย ไม่รังแคฉันเองค่ะไม่ได้สระผม ว้าว รังแคคุณเย็นมากใช้ Head and Shoulder คูใช่ไหม ว่าน้ำแข็งใส่ปะ
น้ำแข็งใสอ่ะ
กินได้ปะหน้าปะ
โอ้ติดคิ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยแรงอยู่นะ คนไม่สระผมเลย
เฮ้ยร้านนี้ไหน
และหน้าผากเปิงนะ เนี่ย รอถ่ายกูเลยล่ะ เนี่ย พวกเนี้ย พรุ่งนี้กลับบ้านกัน เนี่ย เราออกกันมันสองคนแล้ว ไม่มีใครเห็นเราละ ฉันก็อยากเล่นแรปเปอร์เธอแรปเปอร์
เออนี่อยากเด้งๆกันอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุณว่าข้างหลังเป็นไง
เขาดูเงียบๆนะเหมือน
มีกี่คน
ตึง
เหมือนสนุกเหรอ
ๆ เหมือนจะเป็นลม
ก็คือ after
สองเต็มสิบเฉยๆครับ
สนุกสนุกแต่นานๆมาทีนึงพอนะ ผมไปเล่นแรปเตอร์มา
ทำไมอ่ะ
เราอ้วก
ลิฟต์หายเลยอ่ะ ลิฟต์กระเด้งออกอ่ะ ลิฟต์กระเด้งออกจากปาก
นี่เป็นรีวิวที่เป็นไงสนุกปะ
สนุกมาก
นี่จะได้ร้องเพลงไหมได้ร้อง
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
พี่ดอก
ขออย่าง
นี่ตอนนี้นะคะ มืดแล้วเป็นเวลากลางคืน ที่มีบอกเรื่องแสง เราเล่นอะไรกันคะ
เรามาเล่นแบ็คโฮค่ะเป็นในอวกาศที่อยู่ในอุโมงค์อวกาศกี่โมง คนใจใจมาด้วยกัน
เอ้าพี่บอลนั่งคนเดียวอ๋อ ตอนแรกก็กะจะไม่นั่ง ข้าวหมดแล้วปะ สนุกเว้ย
อ๋อเดี๋ยวอะไร
เฮ้ยอ๋ออ๋อถ้าลืมตามาเป็นพวกดาวเสาร์ดาวอากาศแบบ
แล้วมันมืดอ่ะมันไม่ได้ตั้งตัวแล้วเนี่ย
มืดมากไม่เห็นอะไรเลย
หมดแล้วเหรอ
อ้าว ไหนดาวอ่ะ
หมดหมดแล้วเหรอ
ไหนดาว
แบ็คโฮมันดูดเราไปแล้วไง
ได้แค่ฮึบเดียวเมื่อกี้
มันจะน่ากลัวกว่านี้ปะ
ฉันว่าเราชิน
หรือว่าข้างหน้ามันน่ากลัวกว่า
แล้วก็ เล่นล่องแก่งหนูเปียกแย่เลยทุกคน เปียกแย่เลย
ก็ไม่เปียกเท่าไหร่
โอ้ยเนี่ยหนักเลยอ่ะ
ไม่เหมือนไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
อ๋อแต่รองเท้าเปียกรองเท้าหนักเลยอะ น้องการเปียกแย่เลย
จะถ่าย
เล่นเครื่องเล่นเดียวกันหรือเปล่า
ถ่ายรูป ถ่ายอ้อ
น้องการเปียกสุดเลยไงบ้างคะเล่นเฮอริเคนมาแล้ว
ถ้ามันไม่ดูอ่ะมันเล่นได้แต่ถ้าดูอ่ะเล่นไม่ได้
ก็ไม่แย่เข้าไวกิ้งนะ
เออไม่เท่าไวกิ้งกว่า
แต่ก็ไม่ได้ดี
ใช่แต่ก็ไม่ดีก็พอเหอะ
ไม่ไหวอะไม่มีเสียงกรี๊ดด้วยซ้ำฉันหลับไปเลย
ใช่ที่ฉันเงียบที่เธอแบบว่า ฉันฉันหลับแล้ว
<laughs>
นี่นะคะ จบวันแล้ว หน้าเรายัง
อึ้งบุ๋งแล้วสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
รีวิววันนี้
ไอ้วันนี้เธอไปเล่นอะไรมาบ้าง
ฉันเล่นแบ็คโฮมาหนึ่ง ต่อด้วยไวกิ้งเลย ต่อด้วยไวกิ้ง
ไปกิ้งมึงนั่งนั่งที่เท่าไหร่รู้ป่ะ
ปริญญาเอก พี่เกือบสิ้นน้อง พี่ไม่มีเสียงออกมาเลยแฟนคลับหันมาอย่างเงี้ยเธอไหวปะเนี่ยเธอไหวปะเนี่ยแล้วฉันอยู่เนี้ย ขาสั่น ขาสั่นแบบเนี้ย แบบมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ดีเลยแล้วพักแล้ว
ไม่พัก
ไม่พักด้วย
ไปต่อที่ม้าหมุนอีกม้าหมุนเสร็จ
สัตว์
ไปรถบัมป์ไปรถบัมป์เสร็จหนูล้มกด
เราเข้าอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่าออกข้างล่างหรือออกข้างบน
ออกจากวิญญาณไปเลย
ออกไป
รู้สึกไงเออหนูไม่รู้สึกแล้วตอนเนี้ยรู้สึกไงกันบ้างคะดูหน้า เฮ้ยเหมือนเดิมเลย
ไม่ได้ตุ๊กตาครับตุ๊กตาให้สาวเล่นบาส
เต้นเหรอ
ลงดิ น้อง กลับมาเก่า
ทำไมหนูไม่มึนกันเลยอ่ะ
เอายามียาไหม
ไม่เอาหนูแข็งแรง
ไม่ติด ดูแลตัวเองเนาะ
ไม่
นี่หมาหนูเองชื่อชานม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 อะไรอะอะไรอะ
มาล่าสุดเล่นอะไรมา
ล่าสุดเล่นหนูลมกดค่ะแบบสนุกมากอย่างนี้เลยอ่ะ
หรอมีอะไรอีกมีอะไรบาดเสียวเลยอ่ะที่ฟังมา
แบ็คโฮแบ็คโฮ
เขาจะหยิกหนู
เล่นแบ็คโฮด้วยวันนี้แล้วก็เล่นโกคาร์ทด้วย
แบงค์บอกแค่เร็ว เฮ้ยจริงเหรอ
เล่นโกคาร์ทยังไง อ้าวขอโทษเอามาอันเดียวกันไหม
ไม่โกค่ะต้องซื้อเพิ่ม
รถบัมหนูเล่นรถบัมมา
เขาไปชนใครมา
อย่าพูดคนอื่นชนอีกแกหลุดอ่ะกระเด็นอ่ะโอ้ยจริงไม่เล่นไวกิ้งนะคะให้แฟนคลับเล่น
เออ จริงเหรอ
จริงฉันรออยู่ข้างล่างแกไวกิ้งแต่ว่าฉันไม่ได้เล่นไวกิ้ง
หักออกค่ะ แล้วกินเพิ่ม damage
ที่บังเอิญพบทันตะวัน
เฮ้ยเหรอ
เคยเห็นคลิปใน TikTok ไหม
โอ้ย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  โอ้ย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 แปลว่าอะไรอ่ะ
โอ้ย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 นี่ หนุกไหม
ไหนฝากฝากคลิปหน่อย
ฝากคลิปน้องการไว้ด้วยนะคะ บอกว่าน้องการจะตัดลงนะ
คิดว่ามีกี่ vlog แล้วในนี้
บอกว่าน้องการจะตัดลงวันใดวันหนึ่งนะ
นี่เป็นไงบ้างคะ
เวียนหัวมากเลย
ไวกิ้งเล่นไม่ได้เปียกเลย
จริงโอ้ยเล่นอะไรมาคะอันล่าสุดทอร์นาโด
เดียวปุ๊บตายเลย
ตรงข้ามเป็นไงแหละตอนเดินมาอย่างเงี้ย
สมัยมหาลัยเคยเล่น
โอ้ยอย่าใช้คำว่าสมัยนี้
นี่นี่
เขาบอกว่าให้ไปอะไรนะ
ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง
เออน่าจะไปดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงใช่ใช่ใช่น่าจะไปฮ่องกง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่ว่าถ้ามีเวลาก็อาจจะไปปารีสถ้ามีเวลาก็จะไปปารีส
เหมือนอาสัมภาษณ์ค่ะเรามีคนอยากออกกล้องอ่ะเข้าใจปะ
เออจริง
แม่คะแม่คะแม่คะ
ทำไมสี
คะที่อยู่กลุ่มเดียวกัน
สนุกดีครับ
ดูวิ่งเหนื่อยๆนะ
เหงื่อแตกเต็มไปหมดเลย
ถ้าคุณตัวเปียกล่ะตัวเปียก
ไปเล่นสงกรานต์มา
เฮ้ยยุงเริ่มกัดแล้วสู
ยุงกัดทำไง ยุงกัดทำไง กรีดมาเหรอกรีดมาเหรออันไหนโหดสุด
สกาย
ไม่เห็นไหมไม่รู้นะ
channel หนู
หนูไม่มี channel
ไม่ใน channel ก็คือ
อยู่ในความทรงจำ นี
นึกว่าลงไอ่จี
อะไร
ใช้
เป็นโทรศัพท์ใหม่แล้วอันเก่ามันเต็มเต็มไม่ไหวแล้วเหรอนี่ผ่านไปกี่แคลล่ะ
เยอะนะ
เยอะกว่าวิ่งไหม
อันนี้ไม่วิ่งแล้วกลับนอน
และ ถ่ายเราอยู่เราถ่ายเขากลับเร็ว
ไทยมาไทยกลับไทยมาไทยกลับ
อุ้ยจิ้น เป็นไงบ้างโอเคไหมลูกหนู ยาดมที่พี่แจกไปหนูไม่ใช้ล่ะเป็นไงคะ
สบายดีครับ
ไม่ไม่สบายล่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
สภาพไม่เหมือนคนเล่นเลยอ่ะ
ไปเล่นรถบัสอย่างเดียวอย่างเดียวพี่ฟูเรียกแล้วนะ อ้าว
พี่ฟุกเรียกใครอ่ะ
ไม่เห็นเรียกเขาเรียกเด็กๆไปรวม
ไม่ใช่หรอกหลักฐานอยู่นี่นะ
ฮะไม่รู้เห็นเขาเรียกเด็กๆ
เด็กๆไปรวม อุ้ย เหมือนไม่เห็นหน้าพี่ตู้เลย ไม่ถึงว่าแบบหายไปเลยอ่ะเอาปิดคลิปให้หน่อย สวัสดีค่ะ
แพ้การมีจริงนะจ๊ะ ไม่เชื่อไปดูแฮชแท็ก ตำนานนี้ไม่ต้องมีใครสร้าง